เฮ้ยแกหนังลดราคาไปดูหนังกันป้าอืมจริงอ่ะ เฮ้ยพวกแกไปดูหนังกันไหมหนังลดราคานะ
เฮ้ย EVEANDBOY ก็ลดราคานะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแน่
เออ เราอยากไปช้อปปิ้งอ่ะ
อยากไปช้อปปิ้งเหมือนกัน
แต่เราอยากไปดูหนังมากกว่า นี่เพิ่งเข้าใหม่ด้วยนะ
แต่ EVEANDBOY ลดราคา
เปอร์เซ็นต์เลยนะ
ตั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูสิ
งั้น
ของลดราคาเยอะมาก
งั้นก็เรื่องของพวกแกเหอะ ถ้าไม่อยากจะไปดูหนังกันอ่ะ ใช่ไปเราจะไปดูหนัง
อะไรอ่ะ ไปช้อปปิ้งก็ผิดอ่ะก็พวกแกไม่อยากไปเองอ่ะ
ดูไอ้พวกนั้นดิชวนไปไหนก็ไม่ไปอ่ะ อืมจริง
ทำไมสองคนนั้นเมื่อวานเดินหนีเราไปแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้สิ แต่ทำไมเขาถึงเดินหนีเราล่ะ
เราก็อยากไปช้อปปิ้งเอง
มันแค่ช้อปปิ้งเองของลดราคา
พลิกเลยอะทำอะไรมากมายลุกไหวเปล่าเจ็บมากเลยก่อนนะพวกแกคุณมาค่ะพี่ก็ช่วยเราหน่อยได้ไหม
ใช่เหรอไปเลยบ้างไหมอ่ะ
เป็นมากเลยนี่นี่นี่คนมา
เป็นไรบ้างไหม
เราเจ็บมากเลย
ขาพลิกเหรอ
ใช่
เดินไหวไหมอ่ะ
ไม่ไหวเราเจ็บมาก ไปไปช่วยคนมากันเถอะไปห้องพยาบาลกันเถอะโอ้โอ้ค่อยๆนะคนมาไปช่วยเถอะเพื่อนสายช่วยเลยนะนี่นี่นี่ช่วยพวกเราอ่ะ
วันที่เราไม่ได้ไปด้วยก็ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกขอโทษเหมือนกันที่เดินหนีพวกเธอ
แต่เราไม่มี
แสดงหนังสั้นเรื่องนี้สื่อให้รู้จักสุภาษิตน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า หมายถึง การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน โดยต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์จากกันและกัน เหมือนกับเรือที่ต้องอาศัยน้ำในการเดินทาง และน้ำก็ต้องอาศัยเรือในการสัญจร ส่วนเสือก็ต้องอาศัยป่าเป็นที่อยู่อาศัย และป่าก็ต้องการเสือในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ เป็นคำสอนให้คนรู้จักเกื้อกูลกันในสังคม。